สวัสดีครับ ก็ตอนที่สองนะครับ จากเมื่อสักครู่ตอนที่แล้วที่เราได้ ศึกษากันไปถึงแนวคิดพื้นฐานของเลขยกกำลังนะครับว่า มีพื้นฐานมายังไงนะครับ ก็คือ การเขียนเลขซ้ำๆๆกันเนี่ยมันเสียเวลานะครับเขาก็เลยรวบเอาตัวฐานแล้วก็เขียนจำนวนครั้งที่ ที่คูณกันไว้นะครับอย่างสองคูณกันห้าครั้งก็เขียนเป็นสองยกกำลังห้านะครับนี้เราก็มาเรียนรู้ถึงสมบัติของ เลขยกกำลังกันมาว่ามีอะไรบ้างนะครับหกข้อและมีตัวอย่างข้อหนึ่งนะครับสำหรับตอนนี้ก็จะเป็นตัวอย่างเพิ่มเติมอีกสองข้อนะครับ ก็มาดูกันเลยดีกว่านะครับ คงจะจำสมบัติกันได้แล้วนะครับถ้ายังจำไม่ได้ก็ ก็ หยุดแล้วก็จดไปก่อนนะครับแล้วก็จะได้ เอาไปทบทวนนะครับ เป็นคุณสมบัติที่ควรจะจำให้ได้ครับเพราะว่าต้องใช้เยอะมากนะครับ โอเคครับคราวนี้เรามาดูตัวอย่างที่สองกันนะครับตัวอย่างที่สองเนี่ยค่อนข้างซับซ้อนมันต้องใช้หลายเทคนิคนิดนึงนะครับแต่ก็ไม่ได้ยากมากมายอะไรนะครับ ก็ขั้นแรกเราก็ต้องทำการ ดูก่อนว่าจะกระจายอะไรยังไงนะครับก็คือผมจะกระจายห้าเนี่ยเข้าไปทุกตัวนะครับห้าเข้าไปที่สาม ห้าเข้าไปที่ x กำลังสอง ห้าเข้าไปที่ x y กำลังสี่ นะครับนั่นคือข้างบนนะครับส่วนข้างล่างก็จะเป็น สาม เข้ากระจายที่ไปที่สามนะครับแล้วก็สามนี่กระจายเข้าไปที่ x กำลังสาม สามกระจายไปที่ y กำลังสี่นะครับมาดูกันเลยดีกว่า เอาละฮะข้างบนเนี่ยผมก็จะกระจายเลยนะครับก็จะเป็นสาม กำลังห้านะครับ x กำลัง นะครับจาก คุณสมบัติข้อที่ สามนะครับยกกำลังซ้อนยกกำลังเอามาคูณกันนะครับฉะนั้นเนี่ย x กำลังสองนะครับทั้งหมดยกกำลังห้าก็จะกลายเป็น x กำลังสิบนะครับ y กำลัง สี่คูณห้า ยี่สิบนะครับนี่คือข้างบนเสร็จแล้ว แล้วก็มาดูข้างล่างครับข้างล่างก็จะกลายเป็น สามทั้งหมดยกกำลังสามนะครับ x กำลังสามคูณสามเป็นยกกำลังเก้านะครับแล้วก็ y สี่ สามเป็นสิบสองนะครับ นี้เราก็จัดการ จัดการ ดูนะครับว่ายังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับเพราะยังเป็นยังหารกันอยู่เลยเรายังสามารถใช้ คุณสมบัติข้อที่สองได้อยู่นะครับฉะนั้นเราก็มาดูว่ามีตัวอะไรที่เหมือนกันบ้างนะครับก็ในที่นี้ก็มีสามเหมือนกันนะครับ x เหมือนกัน y เหมือนกัน เราก็ต้องจับมา ทำตามคุณสมบัติกันนะครับก็จะได้เป็น สามนะครับ สามฐานเหมือนกันหารกันกำลังมาลบกันนะครับ ก็จะกลายเป็นสามกำลังห้านะครับ แล้วก็ส่วนด้วย สามกำลังสามนะครับ ตรงนี้ก็จะกลายเป็น สามยกกำลังห้าลบสามนะครับ ตามคุณสมบัตินะฮะ นี่ผมจะรวบเลยแล้วกันนะครับ ก็จะกลายเป็น เขียนตรงนี้นะฮะ กลายเป็นสามยกกำลังสองนะครับ ห้าลบสามเหลือสองนะครับ x ยกกำลังสิบลบเก้าเหลือหนึ่งนะครับ จริงไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ แล้วก็ y ยกกำลังยี่สิบลบสิบสองนะครับ ก็ y ยกกำลังแปดนะครับ นี่ก็คือคำตอบของข้อนี้นะครับ เห็นว่าก็ไม่ได้ยากอะไรครับ ต้องกระจายเข้าไปก่อนให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มาดูอีกทีว่าเข้าคุณสมบัติข้อไหนหรือเปล่านะครับ แล้วก็ตัวอย่างข้อสุดท้ายนะครับ ข้อสุดท้ายก็คล้ายๆตัวอย่างแรกนะครับ ก็ไม่มีอะไร พจน์หน้าผมเขียนไว้ก่อนนะครับ จะเริ่มทำเร็วนิดนึงแล้วนะฮะ x กำลังห้า y กำลังเจ็ดเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้พจน์หลังเนี่ยเราก็กระจายเข้ามา ก็กลายเป็นลบห้านะครับ ยกกำลังสี่นะครับ แล้วก็ x ยกกำลังสองคูณสี่เป็นแปด x ยกกำลังแปดนะครับ แล้วก็ y ยกกำลังแปดนะครับ แล้วก็ดูครับว่ามีฐานเหมือนกันอะไรไหม อะไรเหมือนกันหรือเปล่า มี x กับ y ครับที่เหมือนกัน ฉะนั้นเนี่ยเราตั้งลบห้ากำลังสี่ไว้ก่อนนะครับ แล้วก็คูณด้วย x ยกกำลังฐานเหมือนกันคูณกันกำลังบวกกัน ห้าบวกแปดเป็นสิบสามนะครับ แล้วก็ y ยกกำลังเจ็ดบวกแปดนะครับ สิบห้านะครับ ฉะนั้นเนี่ยก็คูณเลขให้สวยหน่อยนะครับ ห้า ห้า ยี่สิบห้านะครับ ยี่สิบห้า สาม ร้อยยี่สิบห้า ยี่สิบห้า สี่ สองร้อยยี่สิบห้านะครับ นั้นเราก็จะได้เป็น สอง สอง ห้า นะครับ คูณ x กำลังสิบสาม y กำลังสิบห้านะครับ ก็คือคำตอบข้อนี้นะครับ ตรงนี้จะผิดหรือเปล่าไม่แน่ใจ ไม่ได้ไม่ได้กดเครื่องคิดเลขนะครับ ลองไปตรวจดูอีกทีแล้วกันนะครับ ก็คือถ้าถ้าเป็นเลขเป็นตัวจำนวนเลขจำนวนเต็มเนี่ย หรือว่าเป็นตัวเลขเนี่ยให้จัดการให้เรียบร้อยครับ อย่าให้ติดเลขยกกำลังอยู่มันไม่สวยนะครับ ก็สำหรับเรื่องเลขยกกำลังหลักๆก็มีแค่นี้นะครับ สำหรับตอนต่อไปก็พบกันใหม่นะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ